ก็สวัสดีนะครับ ครับ มาพบกับผมนะครับยามเช้านะครับกับบังนัดนะครับ ถ้าใครคุ้นชื่อแล้วก็คงรู้จักกันนะครับถ้าใครไม่รู้จักก็ ลองเข้ามาฟังมาดูกันก่อนนะครับครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับบอกนะครับนิยามความหมายของชื่อของผมนะครับ แล้วก็นะครับจะมาบอกนะครับชื่อของผมนะครับชื่อจริงนะครับแล้วก็นะครับก็จะมาบอก นิยามทางด้านภาษานะครับว่าความหมายหรือภาษาของชื่อของผมนั้นเป็นอย่างไรกันนะครับครับ ผมนะครับ นายนัสรีเละสันนะครับ ชื่อจริงนะครับแล้วก็นะครับ ความหมายนิยามนะครับก็คือนะครับ ดอกไม้นะครับก็คือความหมายก็คือนะครับชื่อของผมก็คือดอกไม้นะครับดอกไม้สีขาวนะครับ ที่ สีที่บริสุทธิ์นะครับ เราจะทำอะไรสักอย่างนะครับเราควรคิดก่อนนะครับแล้วก็ ทำอะไรจะช่วยเหลือคุณครูอะไรเขาก็ตามนะครับเราก็ควรนะครับทำ ดังนะครับ ใจที่บริสุทธิ์นะครับไม่ควรที่จะไปนินทาไปว่าย้อนหลังอะไรแบบนี้นะครับเราก็ไม่ควรไปว่านะครับตัวของผมเองก็นะครับเป็นคนที่ใจบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับจะทำอะไรก็เราทำดังใจบริสุทธิ์เลยนะครับครับผมแล้วก็ นิยามทางด้านภาษานะครับหรือภาษาของผมนะครับชื่อของผมก็คือนะครับภาษามาลายูนะครับ ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอานัสนะครับครับผมก็มีการนำเสนอนะครับก็เพียงเท่านี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ